ตอนฝนตกเริ่มหนักแล้วนะครับ อ้าวฝนตกฝนตกก็ต้องแจกรางวัลอยู่ดีครับ
อ๋อยังไงเราก็ต้องรางวัลไปให้เขานะ
นี่มาที่อะไรยะโมยะโมเอ่ออาทิตย์ที่แล้วมีผู้โชคดีได้ล้านหนึ่งที่ปากช่องใช่ไหมยินดีด้วยยินดีด้วย ได้ได้หมื่นหนึ่งใช่ไหม ได้หมื่นเดียวนะไม่เป็นไรนะเที่ยวหน้าได้แสนได้ล้านนะอ่าเป็นคนที่ไหนครับ
เสิงสางค่ะอยู่ไก่
ฮะ
อำเภอเสิงสาง
ฝาสีฟ้าอีกแล้วจับเลี้ยงไหนนะของเราเลยของเราน้ำผึ้งผสมมะนาวของเราเย็นเย็น
ได้รางวัลหนึ่งหมื่นบาท ทองหมื่นบาทค่ะราคาหมื่นบาท ดีใจค่ะ มีมีเอาไปใช้หนี้ค่ะ โอ้คุณตาเนี่ยอยากเจอมานานแล้วค่ะแกบอกว่าแกเป็นคนใจดีมากค่ะอยากเจอแกอุตส่าห์ส่งฝานี่แหละค่ะพ่อก็อยากเจอคุณตันนี่แหละค่ะ
โอ้โห แนะนำตัวเอง
ชื่อวันเพ็ญเสรีทศพรค่ะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ส่งฝาเดียวปีที่แล้ว
ส่งอะไรอ่ะ
ส่งใบเล่ครับ
ใบเล่ฝาเดียวเท่านั้นองุ่นใบเล่หนึ่งฝาได้มาหนึ่งแสนบาท ซื้อจากที่ไหน
เซเว่นปั๊มน้ำมัน
อ้าวเจ้าหน้าที่เป็นคนตรวจเรียบร้อยใช่ไหมโอเคก็ขอเชิญตัวมาอีกครั้งห้าคนที่ได้แสนหนึ่งครับเ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้คุณจันมาแจกรางวัลให้กับอนุบาลอุดรธานี และผู้โชคดีนะครับก็ได้แก่คุณครูโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีคุณครูวิมลรัตน์
ขอถ่ายรูป
คุณครูไทยนี่
กอดหน่อยค่ะ
โชคดีจังเลยคุณครู
ใช่ค่ะ
อาชีพครูเนาะ
ถ้าไม่มีคุณตันแย่เลยค่ะ
อ่าหงาขอให้
คุณตันคะ
ร้องไห้เราว่า
ตอนส่งตอนส่งรหัสเสร็จปั๊บมันแวบขึ้นมาในใจบอกว่าอยากอวยพรให้คุณตัน ว่าให้กิจการของคุณตันเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะคุณตันทำแต่บุญค่ะ
<laughs> อาจารย์ก็ทำดีแล้วฮะถึงจะได้ดีเนี่ย
คุณครูตุ่นค่ะ ชื่อเล่น
ตุลเหรอครับตุลกตันเป็นครูที่นี่กี่ปีแล้ว
สามสิบสี่ปีค่ะ
คุณครูเนี่ยอาชีพครูนี่เป็นครูเอ่ออาชีพเสียสละอ้าวถามจริงๆเลยคุณครูมีหนี้ไหม
มีค่ะ พูดไม่อายค่ะ มีหนี้ค่ะ
มีหนี้เท่าไหร่
บอกทั้งหมด
อ่ะบอกหมดเลยไม่เป็นไร
ห้าล้านค่ะ
ฮะ
ห้าล้าน แต่หนี้นอกระบบหนึ่งล้าน สหกรณ์ออมทรัพย์ครู
กี่ล้าน
สาม ของครูเหมือนกันค่ะ
อีก
อีกสองล้านกว่า
เรายังมีนอกระบบอีก
อันนี้พูดตามตรงว่าตามใจลูก ลูกอยากได้ ลูกอยากได้ปั๊บเราไม่มีเงินแต่ใจเราเนี่ย มันจะขาดแล้ว สงสารลูกก็ต้องหาทุกวิธี
เป็นหนี้ห้าล้านแล้วมีรายได้อะไรนอกจากครูแล้วอะ
ก็มีอยากได้อย่างเดียวค่ะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนน่ะทั้งแล้วถามว่าเกษียณแล้วมีเงินพอที่จะไปใช้หนี้ทั้งหมดห้าล้านเหรอลูกกี่คน
อาชีพ คนเดียว
คนเดียว
ค่ะ
ทำไมไปตามใจลูกเยอะขนาดนั้นอายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่
ลูกยี่สิบเจ็ดค่ะ
ลูกอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บ้านค่ะ
เรียกเขามาพบหน่อยได้ไหมเนี่ย ฮะ
คือตัวเองตอนที่ยังเล็กเนี่ย ไม่มีตัวเองขาดขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เลยอยากจะให้ลูกได้
แล้วคุณพ่อของลูกล่ะ
คุณพ่ออยู่ต่างจังหวัดแต่ก็คือกระเป๋าใครกระเป๋ามัน แต่ได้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 จากคุณตันมานี่ช่วยได้เยอะค่ะ
ถ้าได้มาล้านหนึ่งแล้วต้องทำอะไรใช้หนี้ก่อนนะพวกนี้ดอกเบี้ยแพงมากเลยนะไม่ต้องให้เงินลูกแล้วนะ
ใช้ค่ะ ไม่ให้
ไม่ต้องซื้อของอะไรให้ลูกเลยรับปากไหม
แต่ก็จะลงทุนให้เขาอยู่
ลงทุนอะไร
เขาบอกว่าเขาจะเปิดร้าน
อย่าเพิ่งเราใช้หนี้ก่อน
ก็ก็ส่วนที่เหลือค่ะ
เขาจะเอาเปิดรับไปเอาเงินไปเปิดร้านเท่าไหร่
ขอแค่หนึ่งแสน
แม่อย่าไปตามใจเขาเยอะนะ งั้นแม่โชคดีได้ล้านหนึ่งอย่าใช้เงินของแม่หมดนะแม่จะไม่มีโชคดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
เก้าเก้าสามสองเก้าห้าสาม
ถูกต้องไหมครับ
ต้องได้เลยค่ะ
ก็แสดงว่าคุณครูตุ่นเป็นผู้โชคดี ได้ทอง มูลค่า คุณครูตุ่นได้ ทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทเอาไป เลย
หนักนะคะหนักขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้กิจการคุณตันเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นแฟนคุณตันมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่
เป็นไง
แรกรู้จักเลยคุณตันบริจาคสิบล้านคุณตันร้องไห้อยู่ในโรงงานตอนน้ำท่วมดูตลอดค่ะ
เอาละครับ โอ้แล้วยินแล้วตกใจเลยนะครูมีหนี้ทั้งห้าล้านน่ะใช่ปะครูเกษียณแล้วแทนที่จะมีเงินก้อนเอาไปใช้บั้นปลายชีวิตมันก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ
ไม่พออยู่ดีเราก็อาจจะหาอาชีพต่อจากที่เราเกษียณแล้ว
ใช่เกษียณอายุมากแล้วจะไปทำอะไรอีกเหรอตอนนี้เอาได้เงินแล้วสิ่งแรกคือใช้หนี้อันนี้จริงๆผมไม่เกี่ยวนะขอโทษนะผมไม่มีสิทธิ์ด้วยแต่อย่าบอกครูว่าอย่าเป็นหนี้อีกเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณตันมากค่ะ
ลูกรู้ยัง
ลูกชายรู้แล้วรู้แล้ว
ฝากบอกเขานะ
ค่ะ
ช่วยแม่หน่อย
ค่ะ
นะมันอยู่ยังไงนึกไม่ออกเลยถ้าผมเป็นครูผมก็ไม่รู้จะทำไปทางไหนอะไปไม่ถูกเลยนะชีวิตนะ
อยู่ได้อยู่อยู่กับเด็กนี่ยิ้มตลอด
เราใจแข็งมากเลย
ส่งไปกี่รหัส
ฝาเดียวรหัสเดียว
รหัสเดียว
รหัสเดียวค่ะ
โหรหัสเดียวได้มาล้านหนึ่ง
ค่ะไปใช้หนี้ด้วยค่ะแล้วก็ลงทุนให้ลูกเบาลงเยอะมากคุณตันได้มาช่วยตรงนี้ต้องขอบพระคุณคุณตันอย่างมากๆเลย
เห็นบอกจะไปลงทุนให้ลูกลงทุนอะไรครับลูก
ค่ะ เขาจะเปิดร้านขายของค่ะ ขายสเก็ต
ตอนนั้นตอนนั้นคุณลูกอยากได้อะไรนะไปกู้เงินมา
ก็ส่วนมากเป็นของใช้ของเขานะคะ เป็นกล้องเขาชอบเล่นกล้องแล้วก็สเก็ตมีแต่ของแพงๆพอเขาพูดปั๊บเราก็คิดละ เราต้องหาให้ลูก เขาอยากได้เราต้องหาให้เขา ทดแทนที่ตอนเด็กๆตัวเองไม่มี ตัวเองอยากได้อะไรไม่เคยได้
มีอะไรอยากจะพูดกับ ลูกนิดนึงไหมครับ
อยากให้ลูกเป็นคนดี ปรับปรุงตัวใหม่ ทำดีกับพ่อแม่พ่อแม่น่ะเป็นเหมือนพระอรหันต์อยู่ที่บ้าน อยากให้เขาตั้งตัวเพื่ออนาคตของตัวเองตั้งใจทำตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จสำเร็จใน งานที่เขาในร้านที่เขาจะเปิดให้ประสบผลสำเร็จและก็เจริญยิ่งๆขึ้นไปขอให้เงินของแม่ที่ให้ลูกลงทุนนี้ให้มันให้มันต่อยอดออกไปเยอะๆเยอะๆเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมครับ ที่ผ่านมา
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแต่เพื่อลูกไม่เคยท้อ ยิ้มสู้ตลอด ดีใจมากๆไม่รู้จะพูดยังไงมันพูดไม่ออกเหมือนกับเทวดามาโปรดเราข้าวญี่ปุ่น
ซื้อที่ไหนครับวันนี้
ซื้อที่เซเว่นหน้าโรงเรียนค่ะ มีคนก็บอกว่าเขาถามว่าทำไมต้องกินแต่อิชิตัน ก็จะได้ช่วยคุณตันเพราะว่าคุณตันทำแต่บุญ
ชื่อสุจิรพัฒน์รันมีชัยค่ะ เคยได้อิชิตันตอนรอบแรกค่ะ
กี่ปีแล้วอะ
ประมาณ สาม ปีได้ทอง หนึ่งล้านบาทค่ะ เอาไปสร้างอพาร์ตเมนต์ค่ะ ให้แม่ แม่แม่มีตังค์ให้เรียนพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วเราเรียนเก่งขึ้นไหมครับ
ก็เก่งขึ้นค่ะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ตลอดนะคะ จริงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ให้โอกาสหนูได้เรียน ให้หนูได้เรียนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คะ หนูต้องได้นะคะ ดูหน้าหนูไว้นะคะ หนูจะเป็นคนต่อไปค่ะต่อไปคนสวยๆแบบป หกค่ะ
เรียนเก่งกันปะเนี่ย
เก่งค่ะ โรงเรียนนี่มีคุณภาพค่ะ สอนดีทุกคนค่ะ ไม่มีใครเรียนโง่ทั้งนั้นค่ะ
ถ้าแม่หนูไม่ด่าหนูให้คุณตันเซ็นลงหน้าผากเลยลายเซ็นอะ
โอ้แต่ถ้าเซ็นไปนี่โดนแน่นอน
อย่าลืมนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ ส่งได้ทุกวันจับเฉพาะทุกวันจันทร์นะครับ จันทร์ละ สองร้อยยี่สิบสอง รางวัล รวมทั้งหมด ห้า จันทร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ รางวัลนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ ถ้าคุณโชคดีผมจะเอาทองไปให้คุณ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีทองหมื่นแสนล้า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 น
รหัสรวยเปรี้ยง ทอง หมื่นแสน ล้าน